ก็มาครับคู่ที่ 5 นะครับผม ลูกตอหม้อแต่สรีระเดอะฮัก นี่นะครับผมแม่เป็น เดอะฮักบวกอันธพาลบวกเยียแสนเช่นกันนะครับ นี่ ลูกตอหม้อนะครับแต่สรีระเป็น ลูก เดอะฮักเลยนะครับผมนี่สวย นะครับผมก็คู่นี้ 2 เทานะครับ2 เทา นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวชมแข้ง กันนะครับผม ก็ ชุดนี้ไม่ได้เป็นไก่เคลมนะครับใครสนใจก็ แจ้งมาแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปชมตัวเมียกัน ก็ตัวเมียครับผม นี่นะครับตัวเมียนะครับผมก็ โอ้โห คอดัง ถ้าเกิดว่าถึงวันส่งไม่หายเดี๋ยวผม เปลี่ยนตัวให้นะครับผมเพราะว่าวันนี้คนเดียว นะครับวิ่งไปเปลี่ยนเดี๋ยวจะดึกไปนะครับก็ ถ้าเกิด อันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเมียให้นะครับเดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้ละกันนะครับผม ก็ เป็นสภาพนี้ละกันตัวเมียนะครับผม ก็ คู่นี้2เทานะครับ ก็ใครสนใจก็ ลิงก์ด้านล่างนะครับผม หรือไม่ก็ด้านบนนะครับบางแอปนะครับผมก็สถานที่ติดต่อ2เทาไม่รวมเดินทางนะครับผม ถ้าตัวนี้ไม่หายไม่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับผมเพราะว่าคอมันดังตอนจับมามันไม่ดังก็ ตัวเมียก็จะประมาณนี้ครับผมอันนี้มันสีเดียวกับแม่เขานะครับก็ โอเคใครสนใจก็ทักเข้ามาปิดนะครับสำหรับคู่ที่5โอเคครับผมสวัสดีครับ